ปิยรัตน์จงเทพ สส.กรุงเทพมหานคร รองเลขาธิการพรรคประชาชนชี้ การซื้อเสื้อเกราะให้กองทัพอยู่ในข่ายความผิดตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์เสี่ยงคุก 5 ปีปรับ 50,000 เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 นายปิยรัตน์จงเทพ สส.กรุงเทพมหานคร รองเลขาธิการพรรคประชาชน โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นถึงกรณีกันจอมพลังจะซื้อเสื้อเกราะให้กองทัพว่า ประเด็นที่กำลังถกเถียงกันอยู่ว่าซื้อเสื้อเกราะล็อกสเปคหรือไม่ เห็นถกกันอยู่แค่ตรงนั้น แต่จะทราบหรือไม่ว่าเสื้อเกราะถ้ามันกันกระสุนได้ ไม่ว่ากระสุนชนิดใด ศาลเคยพิพากษามาแล้วว่ามันก็คือยุทธภัณฑ์ ไม่ว่าคุณจะซื้อแถวคลองหลอดหรือแอปส้ม แล้วมีแผ่นพลาสติกหรือแผ่นเหล็กบางๆ ไว้เล่นบีบีกัน ถ้าหากกันกระสุนชนิดใดชนิดหนึ่งได้ ก็ถือว่าเป็นยุทธภัณฑ์ ดังนั้นคนที่ซื้อหรือจัดหาที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ได้ทำผิดกฎหมายไปแล้ว ทั้งคนและหน่วยงานที่ขอสนับสนุนเองก็ด้วย เรื่องนี้การที่มีบุคคลหรือกลุ่มเอกชน จัดหาเสื้อเกราะให้กองทัพหรือตำรวจ แม้มีเจตนาดีแต่เป็นการกระทำที่อยู่ในข่ายความผิดตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์พุทธศักราช 2530 มาตรา 18 โทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขณะเดียวกันหน่วยงานของรัฐที่รับยุทธภัณฑ์จากเอกชน โดยไม่มีการตรวจสอบหรืออนุญาตตามระเบียบ ย่อมสะท้อนความบกพร่องในระบบบริหารและอาจเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย